มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 16 มิถุนายน 2566 แล้วครับพี่น้อง เบิ่งข่าวเบิ่งคราวยามใด โอ้ย ก็เกิดหนหวยแล้วล่ะ มันเว้าแต่ความเก่าอยู่แล้ว ไอทีวีก็ออกมาชี้แจงแล้วเรื่องพิธา ว่าเอกสารของเขานี่ผู้ใดสิเอาไปข้างนอกเขาบ่รับรอง แสดงว่าเขาบ่ไปเป็นพยานให้ ผู้ใดสิเอาไปเป็นคดีทางการเมืองฟ้องร้องกันนี่เขาบ่สน แต่ว่าไอทีวีก็ยังกึกๆ กักๆ อยู่ ชี้แจงแถลงไข เว้าออกมาฟังแล้วยังงงอยู่ จักเป็นสื่อหรือบ่เป็นสื่อ จักดำเนินกิจการหรือบ่ดำเนินกิจการ แต่ว่าสรุปแล้วนี่ เขาก็พลาดอยู่คือกัน เพราะว่าโดนกระแสสังคมถล่ม เขาก็บ่กล้าออกมาดอก ก็สิเข็ดสิหลาบอยู่ พวกบริษัทเอกชนทุนผูกขาดทั้งหลายนี่ เพราะว่ากระแสสังคมมันมาแฮงเด้ ก็เลยบ่กล้าเว้าอย่างชัดเจน แสดงว่าก็มีพิรุธ มีความผิดอยู่คือกัน ไอทีวีก็ได้ ก็ฮู้อยู่แก่ใจอยู่ ว่าเจ้าของเฮ็ดอิหยังลงไป แต่พอกระแสสังคมกดดันเข้ามาแท้ๆ ก็ถอยจากคือกันละวะ ปปช. ก็ออกมายืนยันแล้วเด้ ว่าพิธาก็ยื่นเอกสารไปอยู่ เขาได้เป็นผู้จัดการมรดก ซึ่งบ่แม่นเจ้าของหุ้น ผู้จัดการมรดกตามกฎหมายก็บ่ได้ว่าเป็นเจ้าของทรัพย์เด้ เจ้าของมรดกเด้ จักสิแบ่งปันให้ผู้ใดได้เท่าใด จักสิเอาหรือบ่เอา ก็ยังบ่ทันได้ฮู้ บ่ทันชัดเจน พิธาก็โอนให้น้องชายแล้วล่ะ ตัดปัญหาไป <coughs> เหลือแต่ กกต. บัดนี้ กกต. ก็เอา ลีลาลวดลายหลาย สิเอาเรื่องนั่น สิเอาเรื่องนี้ ถ่วงอยู่หั่นครับ หาช่องว่างทางกฎหมาย สิเล่นทางอาญา มาตรา 151 บ่ เดี๋ยวสิมาใส่ใส่อีก มาตราใดอีก คือหมายความว่าสิเอาผิดให้ได้อะ วิษณุ เครืองามก็ออกมาชี้โพงให้กระรอกแล้ว มันเป็นขบวนการสมคบคิดอีหลีครับพี่น้อง คือสรุปแล้วเนี่ย เป็นขบวนการสมคบคิดเพื่อว่าสิล้มพิธา บ่ให้พิธาเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งองคาพยพของเขา บ่ว่าองค์กรของรัฐต่างๆ เนี่ย เขากำลังหาวิธีการอยู่ ว่าสิล้มพิธาได้จั่งใด พวกทุนผูกขาดนี่ล่ะโตสำคัญนี่ เพราะว่าพรรคก้าวไกลประกาศสิทลายทุนผูกขาดเด้ สิทลายโครงสร้างอำนาจเก่าที่มันเกาะกินประเทศไทยอยู่ในขณะนี้ แต่ผมมามองว่าเฮ็ดจั่งใดก็สู้พิธาบ่ได้ดอก เพราะเขาบริสุทธิ์ตั้งแต่เริ่มต้นหาเสียงเปีย บ่ได้ใช้เงินจักบาท แต่คะแนนมาถล่มทลาย ไปลำพูนลำปางเชียงใหม่ โอ้ย นะครับ คนหลั่งไหลกันเข้าไปเชียร์ ผู้ใดก็อยากเห็นพิธา ถามฮอดทะเบียนรถว่าขี่รถคันใดมา ทะเบียนเลขใดนี่ แต่ว่าผมก็บ่ฮู้ดอก <laughs> ผู้เพิ่นฮู้บอกว่าเต็มเบิดแล้วว่าซั่นว่า ก็บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใดคือกันล่ะ มื้อนี้ก็ได้เลข <coughs> สิออกทะเบียนรถพิธาบ่ ผมเองนี่มามองว่าขบวนการกลั่นแกล้งพิธาเนี่ยมันมีจริง หมายความว่าสิเอาผิดให้ได้ คล้ายๆ คือนิทานหมาป่ากับลูกแกะ อยากกินลูกแกะ ก็เลยหาเรื่องว่ามึงมีความผิด มึงมากินน้ำอยู่นี่ มึงมาเฮ็ดจั่งซั้นจั่งซี้ โทษมึงนี่ต้องถูกกิน ว่าซั่น ลูกแกะก็บอกว่าบ่ได้มาบ่ได้เฮ็ดเด้ล่ะ มึงบ่ได้เฮ็ด พี่น้องมึงต้องเฮ็ด เป็นทำนองนั้น ถ้าพี่น้องมึงบ่ได้เฮ็ด พ่อแม่มึงก็ต้องเฮ็ด เฮ็ดผิด ถ้าพ่อแม่มึงบ่เฮ็ดผิด ปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติโคตรเหง้ามึงก็ต้องผิด คือหาสิเรื่องกินให้ได้ นี่ละขบวนการเดี๋ยวนี้มันเป็นจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง แต่ผมมามองว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ถ้าพี่น้องประชาชนบ่ถิ่มพิธา มันบ่มีโอกาสสิกินพิธาได้ดอก แล้วมื้อโหวตเลือกตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ผมว่าพี่น้องประชาชนน่ะ คันมีเวลาว่างน่ะ เข้าไปในกรุงเทพฯ ไปส่งพิธาเป็นนายก ต้องไปส่งพิธาเป็นนายกให้ได้ เพราะว่าพิธาน่ะคือตัวแทนของเฮาเด้ เฮาเลือกเขาเด้ เขาจั่งได้เป็น ไอ้ผู้ที่เฮาบ่เลือกมันก็บ่ได้เป็น แต่แพ้แล้วมันบ่ยอมแพ้ ปัญหามันอยู่ในขณะเนี่ย ถ้ามันแพ้แล้ว พิธาก็สิไปปรับโครงสร้าง ไปเฉลี่ยความยากจน เงินงบประมาณต่างๆ ที่มันไปกระจุกโตอยู่เฉพาะคนชั้นนำ หรือพวกคนชั้นนำเอาเปรียบอยู่นี่ ก็สิเฉลี่ยมาให้คนจน เป็นรัฐสวัสดิการหยังต่างๆ เนี่ยครับ การเมืองเฮาเนี่ย ถ้าเฮาสนใจเฮาก็สิได้ประโยชน์จั่งซี้ล่ะ ถ้าเฮาบ่สนใจเฮาก็สิบ่ได้ประโยชน์ ฉะนั้นผมมั่นใจว่าพิธาต้องผ่านฉลุยได้เป็นนายกรัฐมนตรี สว นี่ครับ บ่แม่นงัวแม่นควายเด้สิจูงได้ เขาก็ต้องมีวิจารณญาณของเขาคือกัน อายุเขาก็หลายแล้ว เขาบ่ยอมมาตายตอนจบดอก บ่อยากเป็นคำโบร่ำโบราณว่าเรือล่มบัดจอดตาบอดตอนเฒ่าดอก เขาก็อยากมีชื่อเสียงเลื่องลือในความดีความงามคือกัน โดยธรรมชาติของมนุษย์เด้ แต่ว่าถ้าทั้ง 250 คนเนี่ยเขาจูงจมูกได้เบิดนี่ก็แสดงว่าเป็นงัวเป็นควายครับพี่น้อง บ่แม่นเป็นคนแล้ว มองเห็นประโยชน์ส่วนตนแล้ว ย้านพวกทุนผูกขาด ย้านชนชั้นนำหลายฮ้ายกว่าย้านประชาชน ฉะนั้นสรุปว่า ถ้ามีการเลือกตั้ง หรือโหวต บ่แม่นการเลือกตั้งดอก เลือกตั้งผ่านไปจบแล้ว เฮามอบฉันทามติให้พิธาไปเป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว ถ้ามีการโหวตนายกรัฐมนตรีเมื่อใดนี่ <coughs> อย่าลืมไปส่งพิธา ไปให้มันเต็มสภาเลย ไปเป็นล้านๆ คนยิ่งดี ไปส่งคนของเฮาเข้าไปเป็นนายก ถ้าบ่ดีอีก 4 ปีเฮาก็จั่งว่า หรือในช่วงระยะ 4 ปีบ่ดีเฮ็ดบ่ถูกใจ เฮาก็จั่งไปไล่เขาอีกก็ได้ เอาคนใหม่ขึ้นมา ฉะนั้นประชาธิปไตยอำนาจทั้งหลายมันต้องเป็นของเฮาครับพี่น้อง คนเว้าคนว่า โอ้ย การเมืองบ่อยากไปยุ่งไปเกี่ยวดอก เบื่อหน่าย การเมืองมันเกี่ยวเฮาตลอดตั้งแต่เกิดจนตาย อย่างขี้ร้ายกระทบความรู้สึกล่ะ เดี๋ยวนี้เห็นเป็นจั่งใด กระทบความรู้สึกบ่ นะครับ ที่เขากลั่นแกล้งพิธา ฉะนั้นฝากพี่ฝากน้องไว้ครับ ย้ำครับ หันมื้อโหวตนายกรัฐมนตรีมื้อใด พี่น้องหลั่งไหลกันไปเต็มสภาโลด ไปส่งพิธาไปเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ กะซั้น ไอ้พวกหมาจิ้งจอกป่าทั้งหลายเนี่ย มันสิมาหลอยกิน พี่น้องประชาชนต้องเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็ก เอาคนของเฮาเข้าไปเป็นนายกรัฐมนตรีให้ได้ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตาม สวัสดี